You're listening to SATX Channel Podcast.
สวัสดีครับ และนี่คือรายการพอดแคสต์สุขภาพดีชีวิตดีสร้างได้ พื้นที่แบ่งปันความรู้สำหรับคนรักสุขภาพทุกท่าน ท่านผู้ฟังครับ เคยเจอปัญหานี้บ้างไหมครับ ปัสสาวะบ่อยผิดปกติ ต้องลุกเข้าห้องน้ำกลางคืนหลายรอบ จนพักผ่อนไม่เพียงพอ หลายคนอาจคิดทันทีว่า นี่เรากำลังเป็นเบาหวานหรือเปล่า แต่จริงๆ แล้วยังมีอีกหนึ่งโรคที่อาการคล้ายกันมาก แต่ไม่เกี่ยวข้องกับน้ำตาลเลย นั่นคือโรคเบาจืด โรคนี้แม้จะพบไม่บ่อย แต่หากละเลยไป ก็อาจทำให้ร่างกายขาดน้ำ เกิดภาวะเกลือแร่ไม่สมดุล และส่งผลร้ายแรงต่อสุขภาพได้ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักโรคนี้กันครับ 1. โรคเบาจืดคืออะไร โรคเบาจืด หรือที่ทางการแพทย์เรียกว่า Diabetes Insipidus นั้น ไม่ใช่โรคเบาหวานอย่างที่หลายคนเข้าใจผิดนะครับ มันเป็นภาวะที่ร่างกายไม่สามารถควบคุมสมดุลของน้ำได้อย่างปกติ ส่งผลให้ไตขับน้ำออกมามากเกินไป จนทำให้คุณปัสสาวะบ่อย และปริมาณมากผิดปกติ ในขณะที่คนทั่วไปปัสสาวะประมาณ 1-2 ลิตรต่อวัน แต่ผู้ที่เป็นโรคนี้บางรายอาจปัสสาวะได้หลายลิตรเลยทีเดียวครับ ซึ่งทำให้ร่างกายเสี่ยงขาดน้ำแม้จะดื่มน้ำมากก็ตาม สาเหตุหลักมาจากความผิดปกติของฮอร์โมนแอนตี้ไดยูเรติกหรือ ADH ซึ่งผลิตจากสมองส่วนไฮโปทาลามัส และเก็บไว้ที่ต่อมใต้สมอง ฮอร์โมนนี้มีหน้าที่สั่งให้ไตดูดซึมน้ำกลับเข้าสู่ร่างกาย ถ้าฮอร์โมนนี้ผลิตน้อยหรือทำงานผิดปกติ ร่างกายก็จะสูญเสียน้ำไปอย่างรวดเร็วครับ โรคนี้พบได้น้อย แต่สามารถเกิดได้ในทุกวัย โดยเฉพาะวัยทำงานที่อาจเกิดจากความเครียด การบาดเจ็บ หรือแม้แต่ผลข้างเคียงจากยาบางชนิด และในวัยสูงอายุที่ระบบฮอร์โมนเริ่มเปลี่ยนแปลง 2. โรคเบาจืดมีกี่ประเภท และเกิดจากอะไร สาเหตุของโรคเบาจืดนั้นแบ่งออกได้เป็น 4 ประเภทหลักๆ ซึ่งแต่ละประเภทก็มีความแตกต่างกันไปครับ ประเภทแรกคือโรคเบาจืดจากสมอง หรือ Central Diabetes Insipidus ซึ่งพบได้บ่อยที่สุด เกิดจากสมองส่วนไฮโปทาลามัส หรือต่อมใต้สมองเสียหาย เช่น จากอุบัติเหตุที่ศีรษะ การผ่าตัด เนื้องอก หรือการติดเชื้อ ทำให้ผลิต ADH ไม่พอ ส่งผลให้ปัสสาวะมากและกระหายน้ำมาก ประเภทนี้มักเกิดในวัยผู้ใหญ่ และสามารถจัดการได้ถ้าตรวจพบเร็ว ประเภทที่ 2 คือโรคเบาจืดจากไต หรือ Nephrogenic Diabetes Insipidus เกิดจากไตไม่ตอบสนองต่อฮอร์โมน ADH แม้สมองจะผลิตออกมาแล้ว สาเหตุอาจมาจากโรคไตเรื้อรัง ระดับแคลเซียมในเลือดสูง โพแทสเซียมต่ำ หรือผลข้างเคียงจากยา เช่นลิเธียม ที่ใช้รักษาอาการทางจิตเวช ซึ่งพบได้ถึง 40-55% ในผู้ที่ใช้ยานี้ระยะยาวครับ ประเภทที่ 3 คือโรคเบาจืดจากกลไกกระหายน้ำ หรือ Dipsogenic Diabetes Insipidus ซึ่งเกิดจากสมองส่วนควบคุมความกระหายทำงานผิดปกติทำให้ดื่มน้ำมากเกินไป และลดระดับ ADH ในร่างกาย มักเกี่ยวข้องกับปัญหาสุขภาพจิต หรือการบาดเจ็บที่สมอง และประเภทสุดท้ายคือ โรคเบาจืดขณะตั้งครรภ์หรือ Gestational Diabetes Insipidus ซึ่งเกิดจากเอนไซม์จากรกทำลาย ADH ทำให้ไตตอบสนองน้อยลง แต่ส่วนใหญ่มักหายเองหลังคลอดครับ 3. สัญญาณเตือนภัยและอาการที่ควรระวัง อาการของโรคเบาจืดมักเริ่มต้นแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่ถ้าสังเกตดีๆ คุณจะเห็นสัญญาณชัดเจนครับ อาการหลักคือ ปัสสาวะบ่อยและมากผิดปกติ โดยปัสสาวะจะใสเหมือนน้ำเปล่า เพราะไตขับน้ำออกมาเกือบทั้งหมด ไม่ใช่สารอื่นๆ เหมือนในโรคเบาหวาน นอกจากนี้ยังมีอาการกระหายน้ำรุนแรง ดื่มน้ำเท่าไหร่ก็ไม่พอ ปากแห้ง ผิวแห้ง และอ่อนเพลียเพราะขาดน้ำและเกลือแร่ สำหรับวัยทำงาน คุณอาจรู้สึกหงุดหงิดง่าย สมาธิสั้น เพราะนอนไม่หลับจากการลุกปัสสาวะกลางดึก ในผู้สูงวัยอาจมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง เป็นตะคริว หรือคลื่นไส้ ซึ่งทำให้เสี่ยงล้มหรือบาดเจ็บมากขึ้นครับ ในเด็กเล็กที่อาจเป็นโรคนี้จากพันธุกรรม อาจเจริญเติบโตช้า ร้องไห้ผิดปกติ หรือปัสสาวะรดที่นอน แต่สำหรับผู้ใหญ่เราควรเฝ้าระวังถ้าปัสสาวะเกิน 3 ลิตรต่อวัน ถ้าปล่อยทิ้งไว้โดยไม่รักษา โรคนี้สามารถนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนร้ายแรงได้ครับ เช่น ภาวะขาดน้ำอย่างรุนแรง ซึ่งทำให้มึนงง วิงเวียน หัวใจเต้นเร็ว หรือแม้แต่ช็อก และภาวะเกลือแร่ไม่สมดุล เช่น โซเดียมต่ำหรือสูง ซึ่งกระทบต่อสมอง กล้ามเนื้อและระบบประสาท ทำให้ปวดศีรษะเรื้อรัง อ่อนแรงหรือชักได้ 4. การวินิจฉัย การรักษา และเคล็ดลับดูแลตัวเอง สำหรับการรักษาโรคนี้ไม่หายขาด แต่สามารถควบคุมอาการได้ดีมากครับ ถ้าเป็นประเภทจากสมอง แพทย์จะให้ฮอร์โมนสังเคราะห์อย่างเดสโมเพรสซิน ในรูปแบบพ่นจมูก กิน หรือฉีด เพื่อทดแทน ADH ที่ขาด ซึ่งช่วยลดปัสสาวะและกระหายน้ำได้อย่างเห็นผล ในประเภทจากไต อาจใช้ยาขับปัสสาวะอย่างไฮโดรคลอโรไทอาไซด์เพื่อช่วยไตเก็บน้ำ หรือปรับอาหารลดเกลือและโปรตีนต่ำเพื่อลดภาระไต ถ้าเป็นประเภทจากตั้งครรภ์มักหายเองหลังคลอดแต่ต้องติดตามใกล้ชิด ส่วนเคล็ดลับดูแลตัวเองที่ผมอยากแนะนำสำหรับวัยทำงานและสูงวัยคือ ดื่มน้ำให้พอดีตามที่แพทย์แนะนำหลีกเลี่ยงอาหารเค็มเพื่อไม่กระตุ้นกระหาย พกเอกสารโรคติดตัวเผื่อฉุกเฉิน และตรวจสุขภาพไตสมองเป็นระยะ ถ้าคุณใช้ยาที่เสี่ยงอย่างลิเธียม ให้ปรึกษาแพทย์เพื่อปรับแผน การดูแลแบบนี้ไม่ใช่รักษา แต่เป็นการพัฒนาตัวเองให้แข็งแรง สมดุล และพร้อมสำหรับวัยเกษียณที่สุขภาพดีครับ ท่านผู้ฟังครับ โรคเบาจืดที่เราพูดถึงในวันนี้ แม้จะพบได้น้อย แต่เป็นภัยเงียบที่อาจกระทบชีวิตประจำวันของคุณได้ หากปัสสาวะบ่อย กระหายน้ำมาก หรืออ่อนเพลียผิดปกติ อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็ก การเข้าใจสาเหตุ ประเภท อาการ และทางรักษา ไม่ใช่ความรู้ แต่เป็นกุญแจสู่การดูแลตัวเองที่ยั่งยืน เป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง ลดความเสี่ยงแทรกซ้อน และช่วยให้คุณใช้ชีวิตวัยทำงาน หรือสูงวัยได้อย่างเต็มที่ครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลในวันนี้จะจุดประกายให้ทุกท่านตระหนัก และเริ่มปรับพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ เช่น สังเกตอาการตัวเอง ดื่มน้ำให้พอดี และตรวจสุขภาพเป็นประจำ การเปลี่ยนแปลงวันนี้สามารถนำไปสู่สุขภาพที่ดีขึ้นในวันพรุ่งนี้ได้อย่างแน่นอนครับ ก่อนจะปิดรายการในวันนี้ ขอเรียนให้คุณผู้ฟังทราบว่า เนื้อหาในพอดแคสต์นี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและความรู้ทั่วไปเท่านั้น และหากมีข้อสงสัยหรือปัญหาด้านสุขภาพ ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ทุกครั้งนะครับ หากคุณชื่นชอบพอดแคสต์นี้ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนในครอบครัวที่คุณรักนะครับ เพราะการแบ่งปันความรู้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง ขอบคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ